สวัสดีครับ วันนี้จะมาแจกสูตรสอนวิธีทำเมนูเพื่อสุขภาพอีกเมนูหนึ่งนะครับ กับเมนูอะโวคาโด cloud หรือว่าอะโวคาโด smoothie and healthy นะครับ ก่อนอื่นเราใส่อะโวคาโดแช่แข็งลงไปในโถปั่นนะครับ สองร้อย กรัมนะครับ แล้วก็ตามด้วยนมแอลมอนด์ไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เราใส่ไป หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร นะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ ทุกอย่างเราเน้นไขมันต่ำนะครับ ไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เพราะว่าอันนี้คือเมนูเพื่อสุขภาพนะครับ แล้วก็ตามด้วยครีมมะพร้าวไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ เราใส่ไป หกสิบ มิลลิลิตร นะครับ แล้วก็ตามด้วยผงสาหร่ายสไปรูลิน่าและผงสีฟ้านะครับ เราใส่ไปปลายช้อนชานะครับ หลังจากนั้นก็นำส่วนผสมทุกอย่างนำไปปั่นให้ละเอียดแล้วว่าให้สมูทตี้ได้เลยนะครับ เมนูนี้สูตรนี้สามารถทำตามหรือปรับใช้ได้นะครับ ทุกคนเป็นเมนูเพื่อสุขภาพหอมๆ smooth ละมุนน่ากินเลยแหละครับ ระหว่างรอปั่นเราก็มาตกแต่งแก้วด้วยโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะครับ เราใส่ไป หกสิบ กรัมหรือว่า หกสิบ มิลลิลิตร นะครับ หลังจากนั้นก็ตามด้วยผงสลายสไปรูลิน่าปลายช้อนชานะครับ แล้วก็คนผสมผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ ให้สีสวยนะครับ แล้วก็มาตกแต่งแก้วหมุนๆให้สวยงามนะครับ เมนูนี้สามารถทำตามหรือปรับใช้ได้นะครับ อันนี้คือเมนูเพื่อสุขภาพนะครับ กับเมนูอะโวคาโด cloud หรือว่าอะโวคาโดปั่น smoothie and healthy นะครับท่านไหนที่รักสุขภาพนี่เหมาะมากเลยครับ เมนูนี้ จากนั้นก็เทได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ สีสันสวยงามหอมๆ smooth ละมุนน่ากินแบบฉ่ำๆเลยครับ เมนูนี้ท่านไหนที่รักสุขภาพนี้แนะนำเมนูนี้เลยนะครับ สามารถทำตามได้ปรับใช้ได้นะครับ ทุกคนแบบหอมๆ smooth ละมุนมากๆเลยครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยปิดฝาพร้อมเสิร์ฟได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ น่ากินไหมครับ สีสันสวยงามมากๆเลยครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สวยงามไหมครับ น่ากินไหมครับ ทุกคน อืม ฉ่ำๆสวยงามมากๆเลยครับ